เรื่อง ท้าวสักกะกับนางสุชาดา ความรักที่ไม่เปลี่ยนแปล อานิสงส์แห่งศีลห้า ท้าวสักกะเทวราชทรงพิจารณาดูบรรดาอดีตคนที่เคยรักเคยใกล้ชิดเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ทรงไม่พบนางสุชาดาอดีตภรรยาผู้เลอโฉมมาเกิดในสวรรค์ดาวดึงส์ ทรงดำริว่า นางสุชาดาเกิดที่ไหนหนอ ก็เห็นว่านางเกิดเป็นนกกระยางอยู่ที่ซอกเขา ทรงดำริว่านางนี่เขลาจริง เอาแต่รักสวยรักงาม ไม่ยอมทำบุญอะไรอะไรเลย ตอนนี้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราจะช่วยให้นางได้ทำบุญ ให้นางได้มาอยู่ร่วมกันณที่นี้ ท้าวสักกะทรงแปลงตัวไปหานกกระยาง เป็นอัตภาพที่ไม่ทำให้นกกระยางกลัว ต่อไปนี้เป็นบทสนทนาระหว่างท้าวสักกะกับนกกระยาง เหตุใดเจ้ามาเที่ยวอยู่ที่นี่เล่า นายท่านเป็นใครกัน เราคือมัคคมานพอดีตสามีเจ้า นายท่านเกิดที่ไหนเล่า เราเกิดในสวรรค์ดาวดึงส์ เจ้าจำภรรยาคนอื่นๆของเราได้ไหม เจ้ารู้ที่เกิดของพวกนางไหม ข้าพเจ้าไม่ทราบเลยค่ะนายท่าน พวกนางเกิดอยู่กับเราในเทพวิมาน เจ้าอยากเห็นพวกนางไหม แล้วข้าพเจ้าจะไปยังที่แห่งนั้นได้อย่างไรเล่า ท้าวสักกะตรัสว่า เราจะนำเจ้าไปเอง แล้วนำนกกระยางไปเทวโลกดาวดึงส์ ปล่อยนางไว้ริมสระโบกขรณีสุนันทา แล้วตรัสเรียกให้นางเทพธิดาผู้เป็นราชเทวีทั้งสามองค์ ให้มาดูนางสุชาดาเกิดเป็นนกกระยาง เทพธิดาสุธรรมา สุนันทาและสุจิตรา มาเห็นนกกระยางแล้วกล่าวเยาะเย้ยว่า โอ้หน้าตาของแม่เจ้าสุชาดาหรือนี่ คงเป็นผลจากการชอบแต่งตัว พวกเราดูสิ ดูจะงอยปากแข้งขาเท้าของแม่เจ้าสิ ช่างงดงามแท้เนาะ แล้วกลับไป ท้าวสักกะมาพบนกกระยางตรัสถามว่า เจ้าเห็นราชเทวีทั้งสามของเราหรือยัง ทูลว่าพบแล้ว พวกนางพากันเยาะเย้ยหม่อมฉัน ขอได้โปรดนำหม่อมฉันกลับไปที่ซอกเขาเถิด ท้าวสักกะนำนกกระยางมาสู่ที่ซอกเขาแล้ว ตรัสบอกว่า ตัวเจ้าอยากได้ทิพยสมบัติอย่างนั้นบ้างไหม ทูลว่าหม่อมฉันต้องทำอย่างไรเจ้าค่ะ ตรัสว่าเจ้าควรทำตามโอวาทของเรา นกกระยางตอบตกลง ท้าวสักกะทรงให้นกกระยางสมาทานศีลห้า และโอวาทว่าเจ้าจงอย่าประมาท จงรักษาศีลให้ดีที่สุดแล้วเสด็จกลับไป นับจากวันนั้น นกกระยางสุชาดาก็กินแต่ปลาตายเท่านั้น ไม่มีปลาตายก็ไม่กิน ท้าวสักกะทรงแปลงเป็นปลาตายนอนอยู่ริมน้ำเพื่อทดสอบศีลของนกกระยางหลายครั้ง นกกระยางเห็นแล้วคิดว่าปลาตายจึงใช้จะงอยปากคาบ ทันใดนั้นปลาก็ดิ้น นกกระยางรู้ว่าปลายังไม่ตายก็ปล่อยลงน้ำไป ทรงมั่นใจว่านกกระยางรักษาศีลเคร่งครัด ก็ให้โอวาทอีกว่าเจ้ารักษาศีลได้ดีแล้วอย่าท้อถอยไม่นานหรอกเจ้าจะได้ไปเกิดในเทพวิมานของเราแน่ๆนกกระยางได้อาหารบ้างไม่ได้บ้างสู้ผอมลง ตายแล้วเกิดเป็นลูกสาวของนายช่างปั้นหม้อในกรุงพาราณสีด้วยผลของศีลที่รักษาดี ครั้งนางอายุได้ 15-16 ปีท้าวสักกะทรงคำนึงว่านางสุชาดาเกิดอยู่ที่ไหนหนอ ก็พบว่านางอยู่ในกรุงพาราณสี จึงทรงแปลงเป็นคนแก่และเนรมิตรัตนะ7ประการเป็นลูกฟักทอง บรรทุกยานขับเข้าไปในกรุง ร้องประกาศว่า ใครต้องการฟักทองก็จงมาเอา เมื่อประชาชนมาขอก็ตรัสเงื่อนไขว่าเราไม่ขายเราไม่แลกเปลี่ยนเราจะให้แก่สตรีที่รักษาศีลดีเท่านั้น ชาวบ้านถามว่าศีลมีหน้าตาเช่นไรสีดำหรือสีเขียว ท้าวสักกะตรัสว่า พวกท่านไม่รู้จักศีลเลยเราไม่ให้ ชาวบ้านกล่าวว่า นายท่านลูกสาวช่างปั้นหม้อคงรู้จักศีล นางเที่ยวพูดว่าข้าพเจ้ารักษาศีล ลูกสาวช่างปั้นหม้อมาแล้วกล่าวว่า ท่านจงมอบให้แก่ดิฉันเถิด ดิฉันรู้จักศีลดิฉันรักษาศีล ตรัสถามว่าเธอทำอย่างไร ตอบว่าดิฉันคือสตรีรักษาศีลห้าดิฉันไม่เคยละจากศีล ท้าวสักกะผู้มาในลักษณะพ่อค้า ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นฟักทองเหล่านี้ก็เป็นของเธอแล้ว เรานำมาให้เธอโดยเฉพาะ ทรงขับยานไปยังเรือนของนางแล้วนำฟักทองที่เกิดจากเทวฤทธิ์ อันผู้อื่นนอกจากธิดาช่างปั้นหม้อจะนำไปไม่ได้ให้แก่นาง ทั้งทรงแสดงพระองค์ว่าเป็นเทวดา ให้โอวาทว่า ทรัพย์เหล่านี้ให้เธอเลี้ยงชีวิต เธอจงรักษาศีลห้าต่อไปอย่าให้ขาด แล้วเสด็จกลับไป ต่อมาลูกสาวช่างปั้นหม้อตายแล้วเกิดเป็นธิดาของเวปจิตติจอมอสูร ซึ่งชื่อเดิมว่าท้าวสมพรจอมอสูร เกิดไปทะเลาะกับพวกฤาษีที่มีศีลมีกัลยาณธรรม พวกฤาษีจึงแช่งจอมอสูรกลัวคำสาปแช่งเกิดจิตหวั่นไหวหวาดกลัว จึงได้ชื่อว่า เวปจิตติ อยู่ในภพอสูรขนาดประมาณ 10,000 โยชน์ ณ ภายใต้ภูเขาสิเนรุ ซึ่งจอมอสูรนี้เป็นหัวหน้าแห่งภพอสูร ผลจากการที่นางรักษาศีลถึงสองอัตภาพ นางจึงเป็นอสุรกัญญาที่มีรูปสวย ผิวพรรณประดุจทองคำ ถึงพร้อมด้วยความงดงามทุกๆส่วน บาลีเรียกนางว่าสุชาดาอสุรกัญญา เวปจิตติจอมอสูร หวงแหนมาก กีดกันอสูรชายทั้งหลาย มิให้เข้าใกล้นางได้เลย ในที่สุดจอมอสูรคิดว่า ธิดาของเราควรจะมีคู่ที่เหมาะสม การที่จะได้คู่ที่เหมาะสม ก็จำเป็นที่เราจะต้องจัดการคัดเลือกให้ แล้วประกาศให้พวกอสูรมาประชุมรวมกัน จากนั้นจอมอสูรได้มอบพวงดอกไม้ให้แก่นางสุชาดาอสุรกัญญา สั่งว่าเจ้าจงเลือกดูชายที่สมควรเป็นสามีของเจ้าเถิด ท้าวสักกะทรงทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว ทรงดำริว่า ได้เวลาที่เราจะไปเอาตัวนางมาอยู่ด้วย ทรงปลอมพระองค์เป็นอสูรชรา ไปยืนอยู่ท้ายที่ประชุม ถ้าถือตามเรื่องที่เล่ามา พวกอสูรก็เป็นส่วนหนึ่งของเทวโลก มิใช่รวมอยู่ในพวกอสูรกายหรือพวกเปรต แต่จากคำทูลของท้าวสักกะอีกแห่งที่ว่า ในกาลใดที่พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลก ในกาลนั้นหมู่เทพย่อมเต็มบริบูรณ์ หมู่อสุรกายย่อมลดลง จึงเป็นไปได้ว่า อสุรพิภพที่นางสุชาดาเกิดนั้น ก็คืออบายภูมิที่เรียกว่าอสุรกาย สุชาดาอสุรกัญญากวาดสายตามองไปในกลุ่มอสูร ก็พบอสูรชรา สบตากันแล้วนางเกิดความรักท่วมท้นด้วยกำลังแห่งบุพเพสันนิวาส ปักใจทันทีว่านั่นสามีของเราอยู่ที่นั่น แล้วโยนพวงดอกไม้ไปที่อสูรแก่ หมู่อสูรที่มาประชุมรีบหลีกไปด้วยความผิดหวังว่า น่าอายจริงๆ ธิดาของราชาของพวกเราเลือกอสูรแก่เป็นคู่ อสูรชราตรงเข้ามาจับมือนางสุชาดา อสูรกัญญาแล้วแสดงตนประกาศว่า เราคือท้าวสักกะต่างหาก แล้วเหาะไปในอากาศ ถึงยังรถเวชยันต์แล้วทรงอุ้มนางสุชาดาขึ้นรถพระที่นั่ง ซึ่งมีมาตรีเทพบุตรรออยู่ รีบบ่ายหน้าสู่เทพนคร ฝ่ายพวกอสูรรู้ว่าถูกท้าวสักกะลวงเข้าแล้ว จึงรีบติดตามไป ทั้งสองฝ่ายไม่ถูกกันอยู่แล้ว รบกันบ่อยๆ เพราะเดิมทีพวกอสูรเกิดก่อนแล้วพำนักอยู่ในดาวดึงส์ ต่อมาท้าวสักกะและพวกเทพดาวดึงส์อุบัติขึ้น ขับไล่พวกอสูรกลับมาอยู่ยังภพอสูร รถของท้าวสักกะมีขนาดยาว 150 โยชน์ คือท้ายรถ 50 โยชน์ ตัวรถ 50 โยชน์ หน้ารถ 50 โยชน์ มีแท่นที่ประทับยาว 1 โยชน์ มีฉัตรขาวสูง 3 โยชน์ เทียมด้วยม้า 1,000 ตัว บนรถมีธงสูง 250 โยชน์ รถฝ่าอากาศมาถึงสิมภริวันหรือป่างิ้ว ลูกนกครุฑได้ยินเสียงรถแล้วตกใจกลัว ส่งเสียงร้องไห้จ้า ท้าวสักกะทรงดำริว่า เพราะเราผู้เดียวจะทำให้หมู่นกหายนะ ตรัสสั่งให้มาตรีเทพบุตรรีบหยุดรถ แล้วกลับออกไปทางเดิม มาตรีรีบทำตามเทวบัญชา หมู่อสูรเห็นรถท้าวสักกะ กลับมาก็คิดว่าพวกเทวดาดาวดึงส์นำพลมาช่วยท้าวสักกะแล้ว จึงหนีกลับภพอสูรไป ท้าวสักกะทรงสถาปนานางสุชาดาอสุรกัญญา บาลีเรียกประชาบดี ไว้ในตำแหน่งหัวหน้านางเทพอัปสร2 โกฏิครึ่ง นางได้ขอคำมั่นว่า พระมหาราชเจ้า ในเทวโลกนี้หม่อมฉันไม่มีญาติพี่น้องเลย เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ใด ขอให้นำหม่อมฉันไปด้วยนะพระเจ้าข้า ท้าวสักกะได้ตรัสรับคำ และต่อมาท้าวสักกะกับท้าวเวปจิตติจอมอสูร ก็เป็นลูกเขยพ่อตากัน บางครั้งก็ทะเลาะกัน บางครั้งก็เที่ยวไปด้วยกันฉันมิตร คติสำคัญของเรื่อง บุพเพสันนิวาสคือพลังให้ได้พบคนรักในอดีต แต่การจะได้อยู่ร่วมกันในปัจจุบันก็ขึ้นอยู่กับความประพฤติในปัจจุบัน